มาครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่หลงเข้ามาดูเช่นเคยนะครับผมนะ เรามาอยู่กันกับพี่ Leon S. Kennedy ตอนนี้ยังไม่ได้เลือกตัวแต่ว่าจะเลือกตัวนี้แหละ เพราะว่าอยากเล่นลีออนก่อน เอาเป็น standard ไม่อยากให้ hardcore เดี๋ยวมันจำกัดจำนวนครั้งในการ save หรือเปล่าก็ไม่รู้ มาเข้า cutscene เปิดเกมหน่อยอ๋อลืมบอกไป Resident Evil 2 Remake นะจ๊ะที่กำลังเล่นอยู่ตอนนี้เผื่อใครไม่ทราบ ถ้าทราบแล้วก็ขอยินดีด้วยนะ อร่อยจริงๆเลย คือผู้หญิงคนนี้เขาเดินเข้าใกล้ผมมาเรื่อยๆนะ แล้วก็งึกงักเหมือนคนเมาเลยแหละเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเคโอเคเข้าใจแล้วล่ะ คือบอกเราตามตรงเลยแล้วกันนะว่าคุณเมาหรือเปล่าเนี่ย ผมก็บอกได้เหมือนกันว่าชีวิตนี้ไม่เคยเมาเพราะเหล้าไม่เคยกินเอาฟังให้ดีนะ คือเธอนะเข้าใกล้ผมมาเรื่อยๆแล้วพอผมมองดีๆแล้ว ผมเห็นตาเธอนะ แล้วผมก็เห็นจมูกเธอ เห็นทั้งหน้าเลยแหละ มันเหมือนกำลังเน่าอยู่อะ เหมือนศพอะแล้วมันก็กำลังเดินอยู่อะ
Sounds like my wife.
ฟังแล้วคุ้นๆเหมือนอีแก่ที่บ้านกูเลย ไม่เคยอะไรแบบนี้มาก่อนเลยเล่นเอาซะนอนไม่หลับเลยเอาใจเย็นใจเย็นนะ เดี๋ยวใจเย็นก่อน แข็งใจเอาไว้นะ อย่าไปกลัวอะไรแบบนี้ คุณก็คง พูดถูก ฟังไม่รู้เรื่องละ
Oh, come on.
โหไม่เอานะ
Just getting good.
กำลังถึงจุดพีคเลยเนี่ย <coughs> โอ้ย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแบบขั้นรุนแรงนะครับผมนะ ไม่สบายหนักมาก นี่ <laughs> คือผมเป็นหวัดมาเกือบจะเดือนกว่าๆแล้วยังไม่หายเลย เอ้าไม่ดูทางเรา เบรกไม่อยู่ถนนมันลื่นโอ้โหไม่น่ารอด ขอไอก่อนหนึ่งที <coughs> โอ้ย ชนอะไรอ่ะเป็นคนขายน้ำแดงหรือเปล่า โอ้ชิบหายแล้วกู ไม่นะ โอ้ยหรือว่านี่จะเป็นอีแก่หรือเปล่า เวรละ โอ้น่าเลิกลักมาก <laughs>
What do I do?
ทำอะไรลงไปเนี่ย
What am I gonna do?
ว่าจะทำไงดีเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้ง ตัดฉากไปเลยลุงไปเคลียร์กับเจ๊เอาเองนะ <laughs> โอ้ย มาอย่าบอกนะว่านี่คือ พี่ลีออนหนุ่มหล่อหน้ามนของเราอ้าวน่าจะใช่ดูจากทรงผม อันนี้ได้เล่นแล้วป่ะ ได้เล่นยัง อ้าวยังเติมน้ำมันก่อน
No one's around.
ไม่มีใครเลยฮะ เฮ้เปิดประตูรถอย่างนี้ไม่ระวังตัวเลยแปลกจริงๆ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ร้านยังเปิดอยู่ ไหนขอเข้าไปดูหน่อยซิว่า โอ้โหน้ำแดงหกกระจายเลยอุทัยทิพย์หรือเปล่าเนี่ยใครทำหกไว้แหมพูดซะเขารู้หมดอายุเราเท่าไหร่ มาในที่สุดก็ได้บังคับสักที นะจ๊ะไหนขอดูก่อนในรถมีอะไรปะ ไม่มีอะไรนะแหมมุดรถ ขับออกไปเลยได้ไหม แบบ คันนี้น่าจะน้ำมันเต็มอยู่ อะไรเนี่ยเขียนว่าอะไรมั้งเนี่ยถ้าชีวิตมันน่าหงุดหงิดก็ลองสูดควันพิษจากดิงโก้เรดซิกาเลตสิ <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นเมื่อกี้แปลมั่วนะอย่าไปใส่ใจมัน โอเคเดี๋ยวดูรอบๆก่อนดีกว่านะคือจริงๆผมว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกแถวนี้แต่ว่า อยากดูอะไม่อดใจไม่ไหวจริงๆนะขอดูสักหน่อยแล้วกัน <laughs> ถ้าเราวิ่งออกถนนไปเลยจะเป็นยังไงนะอยากรู้ เอ้าเอาสุดแค่นี้เหรอเอาโชว์หน้าหล่อไปหนึ่ง ที
Nothing out here.
ไม่มีอะไรเลยข้างนอกนี่นะงั้นก็กลับสิครับรออะไรล่ะไปเข้าร้านเลยดีกว่านะตอนนี้ฝนก็ตกแบบนี้เดี๋ยวจะไม่สบายเอา <laughs> โอ้โหมันทำไมรู้สึกไกลกว่าที่คิดหรือว่าตัวเรามันวิ่งช้าวะเนี่ย มายังเปิดอยู่ใช่ไหมครับ ขอเข้าไปหน่อยแล้วกันนะรบกวนนิดนึงหิวเหลือเกิน จ้าเอ๋สวัสดีจ้าสวัสดี
Hello?
ครับมีใครอยู่ไหมเอ่ย
Anybody there?
มาต้องแอคเสียงหล่อกันหน่อยละ เนี่ยพูดอะไรต้องให้เกียรติทรงผมนะเสียงเราต้องเข้มโอ้โหขายบ้าอะไรวะนะ461เหรียญ458 เหรียญ
Something's not right.
มีบางอย่างแปลกๆนะเนี่ย ต้องเข้าไปดูข้างในซะหน่อยแล้ว แอคเสียงไว้ก่อนนะ อย่าลืมว่าทรงผมเรานี่คือบ๊อบเทแบบลีออนนะบ๊อบเทลีออน เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเทไว้ก่อน เหมือนได้ยินเสียงหายใจข้างหน้านี่นะ โอ้ข้างในนี่คือแบบเสียงกุกกักกุกกัก ใครทะเลาะกันโอ้โหมึงกลายร่างแล้วยังเนี่ย สวัสดี ครับ
You all right?
โอเคดีหรือเปล่าเนี่ย มึงยังไม่กลายร่างใช่ไหมโอเคชี้นิ้วได้แปลว่ายังไม่กลาย
Don't move.
อย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวผมกลับมา
I'll be back.
เดี๋ยวขอเข้าไปดูข้างในก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยมึงปิดประตูปะเนี่ยเฮ้ยมึงขังกูไว้ในนี้ไม่ได้นะกูพระเอกนะเว้ย
What are you doing?
ทำอะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่เกรงใจพระเอกเลยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่เกรงใจทรงผมกูเนี่ย มาในเมื่อถอยกลับไม่ได้แล้วมีแต่ต้องไปต่อเท่านั้น เปิดประตูไปหนึ่งที สวัสดีครับเลิกดิ้นได้ แล้ว
Officer, you need help?
ต้องการความช่วยเหลือป่ะครับเนี่ยถอยไปผมเอาอยู่โอ้ยเอาไม่อยู่แล้วโอ้ยโอ้ยล้มเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไฟซอกคอโอ้โหโอ้โหจะอ้วกว่ะโอ้โห โอ้โห ยืดเป็นเยลลี่เลย โอ้โหเต็มปากเต็มคำรู้เรื่องเลยแบบนี้นะแล้วคุณตำรวจไปจับมันทำไมวะ
Freeze! I'll shoot!
หยุดอย่าขยับกูบอกให้ แช่แข็งรู้จักว่าฟรีซอะ
Son of a bitch.
แช่แข็งนะ นี่ไม่แข็งสักทีลงไปกองกับพื้นเลย หวังว่าคงจะไม่ลุกขึ้นมาอีกนะ ออกทางนี้เลยได้ไหมเนี่ย โอ้โหล็อกอีก มีกุญแจไหมร้านนี้มันต้องมีกุญแจ มันต้องใช้กุญแจเลยแหละพูดอย่างนี้ดีกว่ามึงอย่าเพิ่งลุกขึ้นมาตอนกูเดินผ่านนะ อย่าลุกชนะโอ้โหหน้านี่คือแบบครึ่งหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ไงตรงนี้มีกุญแจอยู่ ขอแล้วกันนะในเมื่อคนทั้งร้านก็ไม่น่าจะได้ใช้แล้วข้างนอกก็ไม่รู้ยัง ไหวหรือเปล่า ไหนขอตรวจสอบก่อนมันตรวจสอบได้ กุญแจสำหรับปั๊มน้ำมันนะเป็นห้องเก็บของ ก็น่าจะประตูเมื่อกี้แหละใช่ไหมที่เราเปิดดู
No way.
มึงอย่าเพิ่งลุกขึ้นมานะ
This can't be.
ขอกูไขกุญแจก่อน ไม่อ่านวิธีแล้ว <laughs> ตอนนี้ ใจเต้นตุบๆๆๆเลยตอนเนี้ยมาเรารีบไปดีกว่าอุ้ยเฮ้ยโอ๊ยมันมาจากไหนวะตัวนี้ไม่รู้จัก ตัวนู้นเรียบร้อยแล้ว <laughs> กลายร่างแล้วไอ้นี่มาจากไหนมึงอยู่ตอนไหนเนี่ยกูไม่เห็นรู้ตัวเลย ออกเลยแล้วกันอ้าวจ๊ะเอ๋พี่แคร์
Don't shoot!
อย่ายิงหมอบลง นี่ต่างฝ่ายโอ้โหมัน one shot one kill อ่ะมันเก่ง cutscene อ่ะตัวเอกเราเสียงหลงเลย โอเคคือพื้นที่
You all right?
โอเคหรือเปล่าเนี่ย
Yeah, I think so.
ก็คิดว่างั้นแหละ
Thanks.
ยังไงก็ขอบคุณมากนะ
Thank me later,
ไว้ขอบคุณทีหลัง เถอะ
when we're safe.
เอาให้ปลอดภัยก่อน
Holy shit.
โอ้โหมาเป็นดง เยอะไปไหมในตอนแรกไม่เห็นเดินมาขนาดนี้มึงมาจากไหนวะเนี่ย โอ้ยข้างในก็มีโอ้โห หน้าแหว่งครึ่งหนึ่งละหนีละได้เวลา
Get in!
ขึ้นรถ นี่แหละคัน นี้
Hold on.
บอกแล้วน้ำมันเต็มถัง บรืนไปละ มาจากไหนวะเป็นฝูงเลย <laughs> ตอนแรกไม่เห็นมีเลย
What the hell is going on?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
I don't know.
ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
Hopefully they'll have some answers at the police station.
ก็หวังว่าพวกเขา จะมีคำตอบให้อยู่ที่สอนอนะ
Wait, you're a cop?
เดี๋ยวนี้คุณตำรวจเหรอเนี่ย
Yeah,
ใช่
Leon Kennedy.
Leon Kennedy น่ะ
You are?
แล้วคุณล่ะ
Claire.
Claire น่ะ
Claire Redfield.
Claire Redfield
Live around here?
คนแถวนี้เหรอ
No.
เปล่าหรอก
I'm looking for my brother.
มาหาพี่ชายน่ะ
He's a cop too.
เขาเป็นตำรวจเหมือนกัน
Well, it's a good thing we found each other.
โอ้ งั้นก็ดีเลยที่ได้เจอกัน
I don't know what to expect anymore.
ไม่รู้จะคาดหวังอะไรจากใครได้อีกแล้วเนี่ย ขอให้ประชาชนทุกท่านโปรดฟัง เนื่องจากเกิดการระบาดไปทั่วทั้งเมือง ขอแนะนำให้คุณไปหลบภัยที่สถานีตำรวจเมือง Raccoon City ที่นั่นจะมีแจกอาหารและยาฟรีให้กับทุกคนที่ต้องการ โอ้ พระเจ้าช่วย
God, this is so unreal.
ไม่คิดเลยว่าจริงจะเป็นเรื่องจริงนะเนี่ย
Police station's not much farther.
สถานีตำรวจอยู่ไม่ไกลแล้วล่ะ
They'll know something.
พวกเขาต้องรู้อะไรแน่
Yeah, but
ก็ใช่แหละแต่ว่า
what if we're the only ones?
ถ้าเกิดว่าพวกเราเป็นผู้รอดชีวิตกลุ่มสุดท้าย
What if there's no survivors?
No, they're survivors.
ล่ะมันไม่มีหรอกไอ้กลุ่มสุดท้ายนั่นน่ะ
It's a big city.
เมืองก็ตั้งใหญ่โต
There has to be.
มันต้องมีคนที่รอดอยู่อีกละ พี่ตำรวจลีออนนี่คือ cheer up สุดๆนะไม่ยอมทิ้งความหวัง พูดให้กำลังใจกันไว้ ถึงแม้ว่ามันอาจจะกลายเป็นเรื่องจริงก็ได้นะ
Looks like we're walking from here.
ดูเหมือนว่าเราต้องเดินจากตรงนี้แล้วล่ะ พี่ Claire เห็นอะไรโอ้โหกำลังซอยเลย แซบเลยเนี่ยอร่อยเลย
More like running.
วิ่งดีกว่าไหมอย่างนี้
Yeah, good call.
ก็เป็นความคิดที่ดีอุ้ย <laughs> ตกใจหมดเลย เฮ้ยอย่าขยมมึงอย่าเขย่ารถกูพี่รูปหล่อเราต้องถอยรถแล้ว ถอยก็ถอย เยอะเหลือเกิน เอาเฮ้ยใครจะมาซอยตูดรถกูอะไรวะน่ะ เฮ้ยอย่าบอกว่าซอมบี้ขับรถนะ ฮาเลยนะเอาไอ้ลุงมึงยังอยู่อีกเหรอนึกว่าตายไปแล้ว เนี่ย
Holy shit.
เวรเอ้ยเราต้องออกไปเดี๋ยว
Claire, get out.
นี้
Get out now!
ออกเดี๋ยวนี้เลย ไม่ได้ จับไว้ โอ้ขอบคุณลุงมึงสลบไปก่อน ขอบคุณลุงมาก โอ้โหรอดไหมเนี่ยกู แต่ยังดีนะที่ลุงสลบอะถ้าลุงไม่สลบนี่คือชนจังๆนะ อาจจะคาที่เลย ขอไอก่อนหนึ่งที <coughs> นี่ให้เสียงระเบิดกบเสียงไอ
Oh no.
โอ้ไม่นะ อ้วกูหลังกูดอกชัวร์เลย โอ้โหไม่เป็นไรอึดมากโอ้ถ้าเป็นเรื่องจริงนี้ไม่น่าจะเดินไหวอะละอาจจะแบบกำลังนอนจุกอยู่ตรงนั้น
Claire!
Claire
Claire, are you okay?
แคลร์ยังโอเคอยู่ไหมเนี่ย
Yeah,
เออ
I'm alright.
ยังโอเคดี
How about you?
แล้วฝั่งนู้นล่ะ โอ้โหไม่โอเคซะแล้วล่ะนะ
Can't stay here, it's not safe.
อยู่นี่ไม่ได้ไม่ปลอดภัย
Go on ahead.
ไปก่อนเลย
I'll meet you at the station.
ไปเจอที่สอนอ
I'll be there.
เอาตามนั้น เยอะจริงๆ
This is out of control.
คุมไม่อยู่ละมาเดี๋ยวขอวิ่งอ้อมหน่อยแล้วกันนะ
Shit.
เวรจริงๆนี่ทุกคนเลยปะเนี่ย
It's everybody. They've all turned.
กลายร่างกันหมดเลยเหรอ ไม่รู้นะเดี๋ยวไปเจอกันที่สอนอหาข้อมูลเอาจากตรงนู้น วิ่งผ่านช่องแคบก่อน
There it is.
นั่นไงล่ะ
The station.
สอนออยู่นู่น <coughs> โอ้ยขออภัยครับผมนะปล่อย dead air แป๊บหนึ่งได้ไหม <laughs> เจ็บคอเหลือเกิน ขออ้อมหน่อย เดี๋ยวหลบไม่พ้น ตีวงกว้างนิดนึง เป็น <laughs> คนใช้พื้นที่เยอะ มา ถึงแล้ว เปิดแล้วก็ต้องปิดประตูด้วยนี่มีมารยาทล็อกให้ด้วยเลย ในที่สุดก็มาถึงสักทีนะ <coughs> สำลักน้ำลายเลย <coughs> เดี๋ยวขอดูรอบๆก่อน นะเผื่อจะมีกระสุนอะไรให้เก็บนะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกจะขาดแคลนเหลือเกินแม้ต้นเกมก็ไม่มีกระสุนแล้ว ถ้าจำไม่ผิดนี่เหลือประมาณ6นัดมั้ง 6-7 นัดประมาณนี้นะใน แมกกาซีนเนี่ย มาไม่มีอะไรเข้าในเลย เสียเวลาจริงๆ ขอกระสุนหน่อยมีกระสุนไหม
Hello?
สวัสดีครับ
Is anybody here?
มีใครอยู่ไหมเนี่ยเฮ้ยเสียงหล่อ อุ๊ยนี่ไงกระสุน6นัดจัดมาเลย12นัด อันนี้เหรออันนี้คือลบได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวค่อยแล้วกัน อันนี้คืออะไร Inventory อ่ะเป็นเหมือน stash ใช่ไหมเป็นกล่องแทนก็ใส่เข้าไปเลยแล้วกัน storage ไหนขอดูหน่อยคอมพิวเตอร์มีอะไร มี cutscene นี่เอง มาเปิดกล้องจงวอนปิด ดู
There has to be someone here.
มันต้องมีใครอยู่ที่นี่อีกกันแหละ อ้าวนี่ไงคนรอดชีวิต โอ้เหมือนเล่น Resident Evil ภาคเก่านะมุมมองแบบ fixed camera
Not good.
ไม่ดีเลยแบบนี้ เดวิดมาวินอยู่ปะเนี่ย เจอทางออกแล้วอยู่นี่ไง ยิงไปเลย เอายิงแค่นั้นเดียวโอ้โหทุเรศมากเป็นตำรวจได้ไงวะเนี่ยฝีมือกากมากส่งกำลังเสริมมาทีทางเดินตะวันออก no ทางนี้นี่เอง ทางไหนเนี่ยขอแมปได้ไหมเดี๋ยวต้องไปหาเขาสักหน่อยละ
I gotta find that guy.
ไปได้เวลาลุย กด M เพื่อดูแผนที่นะแต่เราจะยังไม่กดเพราะว่าเราจะสำรวจห้องนี้ก่อนนะเผื่อว่า มันต้องมีไอเทมอะไรบ้างแล้วอย่างเช่นกระสุน ตอนนี้คือไม่พอใช้จริงๆนะ12บวก1ไม่ไหว ไม่น่าพอ ไหนอันนี้รูอะไร puzzle อย่างนั้นเหรอ อาจจะต้องหาของมาใส่ โอ้ย <coughs> โอ้ย แหมเบื่อจริงๆเลยนะอาการป่วยเนี่ย มาได้first aid spray มา เวลาเราป่วยเนี่ยคือเราอยู่ใกล้ใครหรือคนในบ้านนี่เวลาไอจามเราต้องปิดปากให้ดีนะครับผมนะนี่คือผมติดหวัดจากคนในบ้านเลยเนี่ย แบบ อุตส่าห์บอกตั้งหลายทีแต่ก็ไม่ยอมทำตามไม่รู้เป็นไรกันนะรวมถึงคนข้างนอกด้วยนะเราต้องมีมารยาทนะไอจามอย่าลืมปิดปากนะครับผมนะถ้าเกิดว่าคิดว่าทำไม่ได้ก็หาแม็กซ์ใส่กันด้วยนะครับผมนะโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับผมนะฤดูที่อากาศเปลี่ยนแปลงแม่ง ตอนเช้าหนาวตอนกลางคืนร้อนอย่างนี้นะ ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดี ก่อนหน้านี้เราบอกว่าอะไรนะ อ๋อใช่เราต้องไปสำรวจตรงทางเดินตอนออก แต่ว่าเราขอสำรวจพื้นที่ตรงนี้ก่อนเพราะเราต้องการกระสุน ไหนนี่ไง1กล่อง ได้มาอีก6เม็ด ก็รวมแล้วเป็น เท่าไหร่นะ12บวก1บวก6 7 8 9ก็19นัดโอเคน่าจะพอไหว ไปดูฝั่งนู้นนะเผื่อว่าระเบียงฝั่งนู้นจะมีอีกอันนี้คือ โอ้ไม่รู้รหัส ต้องไปหารหัสมาก่อน โอ้ย <coughs> นะ มาระเบียงฝั่งนี้ จะได้สักกี่เม็ดกันเชียวโอ้โหเหมือนมองไกลๆแล้วเหมือนจะไม่มีสักเม็ด ไม่มีเลย ไม่เป็นไรห้องนี้เปิดได้ไหม อ้าวเปิดได้ เฮ้ยอันนี้เก็บได้วะ อ้าวสมุนไพรเขียว นะ signature ของเกม เป็นแบบ iconic เลยแบบเป็นยาครอบจักรวาลนะแขนหลุดหัวขาดโดนยิงทะลุหัวใจก็รักษาได้หมด มาตู้โอ้โหไม่มีรหัสเจอตู้เซฟแต่ไม่มีรหัสนะ ไม่มีจดไว้แถวนี้มั้งเหรอ โอ้โหเอกสารเดี๋ยวขอเท้าคางก่อนถ้าจะยาว ยินดีต้อนรับสู่เมือง Raccoon City นะคุณรู้หรือไม่นะแม้ว่าเราจะเป็นที่ตั้งของบริษัทเภสัชกรรมขนาดใหญ่อย่าง Umbrella Corporation นะแต่ว่าเมือง Raccoon City นะก็เป็นเมืองที่มีชีวิตชีวานะแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานแล้วก็หลากหลายนะ <coughs> ในคู่มือนี้เดี๋ยวเราจะแนะนำให้คุณรู้จักกับสถานที่ที่น่าสนใจและก็ไม่ธรรมดานะ สถานตำรวจของเมือง Raccoon City นะเป็นอาคารที่อยู่ใจกลางเมืองแห่งนี้มันไม่ได้ถูกสร้างมาเป็นสถานีตำรวจตั้งแต่แรกนะ เดิมทีแล้วมันเคยเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะมาก่อนนะรายละเอียดต่างๆอย่างหอนาฬิกาที่ตั้งเด่นเป็นสง่าแล้วก็รูปปั้นเทพีที่อยู่ในโถงกลางนะยังคงสะท้อนถึงกลิ่นอายของยุคสมัยที่แบบว่ารุ่งเรืองในอดีต สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้านะห่างจากสถานีตำรวจไปเพียงแค่ไม่กี่ช่วงตึกเท่านั้นเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่ ถูกจัดตั้งขึ้นมาโดย Umbrella Corporation นะเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็ดูแลอยู่ในตอนนี้โดยมี ธุรกิจนายทุนสีเทาล้อเล่น <laughs> แล้วก็ชาวเมืองคอยบริจาคเงินสนับสนุนให้แล้วก็จุดเด่นของที่นี่ก็คือหน้าต่างกระจกสีอันสวยงามที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกขึ้นมาได้นะโหแม่งขี้โม้จริงๆ โอเคมางั้นเดี๋ยวเราลงไป สำรวจข้างล่างต่อดีกว่าไม่แน่ใจว่าเก็บของหมดยัง แต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเช็คประตูนี้ก่อนลืมโอเคล็อกสบายใจแล้วไปดีกว่านะ เดี๋ยวนะมันกดเช็ค inventory อ๋อกดตรงนี้ อะไรเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณได้รับแรมทุย damage แล้วก็เลือดของคุณก็จะโชว์ในมอนิเตอร์ด้าน ล่างซ้ายนะ ถ้าเป็นสีเขียวโอเค สีเหลืองปานกลาง สีแดงนี่คือแบบเจ็บหนัก โอเค เข้าใจ ไม่น่าจะมีอะไรเข้าใจยาก มาเดี๋ยวขอเช็คแผนที่สักหน่อย อันนี้อะไรเนี่ย แผนที่นี่มันจะมีประโยชน์มากกว่าแค่เป็นแผนที่นะ มันจะบอกถึงจุดรอบๆนะว่ามีอะไรอยู่บ้างนะ มีพวกไอเทม แล้วก็เจอครบของทุยเจอของครบแล้วหรือยัง เข้าใจละ useful จริงๆ สมชื่อ โอเค ไปลงล่างเลยดีกว่า มาเหลือจุดเดียวแล้วล่ะ เข้าได้ไหมตรงนี้ เอ้า เข้าได้ แหมตอนแรกก็ <laughs> มาสับสวิตช์ไหนทุยสับสวิตช์เอาไว้นะนึกว่าประตูมันแจมเปิดไม่ได้ก็เลยเข้าไม่ได้นะ แล้วตอนดู map เมื่อกี้นี่คือ แหมก็ขีดเส้นคั่นทางไว้ก็นึกว่าห้ามเข้า โอ้โห มืดตืดเลย เอาเป็นว่าเข้ามาได้ละ ก็มีแต่ต้องไปต่อเท่านั้นแหละ โอ้มืดจริงๆ ไม่อยากเดินแล้วอะอยากออกเกมตอนนี้เลยอะ สวัสดีครับ อย่าจ๊ะเอ๋กันนะมุมเนี้ย เฮ้ย โอ้โห คือไม่รู้เลยอะว่ามีอะไรอยู่ข้างในนะ แบบหน้าข้างในน่าจะแบบห้องว่างไม่มีอะไรอยู่หรอก <laughs> มาประตูนี้เปิดได้ป่ะ เหมือนจะเปิดได้ โอ้โห ข้างนอกว่ามืดแล้ว ข้างในมืดยิ่งกว่า โอ้ย ใครนอนอยู่กับพื้น เลือดนี่คือลากเป็นทางยาวเลย สงสัยโดนลากมากระทืบนะ อย่าเพิ่งลุกนะพี่ ใจเย็นๆนะ ขอไปก่อน เดี๋ยวผมไปแล้วค่อยลุกขึ้นมาก็ได้ โอ้ ไม่น่ามีอะไร ประตูนี้ปิดตาย โอ้โห เฮ้ย เหมือนมีให้ทำอะไรได้ เอากระสุน เอาแจกกระสุนฟรีซะอย่างนั้น ขอบคุณแล้วกันนะครับพี่ เปิดไฟก่อนเลย โอ้โห มาเพื่อความชัวร์ สะกดวิญญาณไว้ก่อน ยิงไปเลยหนึ่งนัด <laughs> ดังโบะอย่างนี้ น่าจะไม่ตื่นแล้วล่ะ โอเค ค่อยๆแล้วกัน ออกไป เดินช้าๆ เอายกตู้ก่อน ตู้มันหนักเหลือเกิน ใส่อะไรไว้เนี่ย โอ้ยหนักจริงๆเลย <laughs> เวอร์เหลือเกิน มาทางซ้ายนี่ไปได้นะ เดี๋ยวขอดูก่อน มีอะไรไหม โอ้นี่มัน โอ้ห้องส้วม โอ้ห้องส้วมผู้หญิงด้วย สวัสดีครับนะ ไม่ได้ตั้งใจจะมารบกวนนะ ขออย่า jump scare พอ โอ้โห ใช้ยังไงเนี่ยส้วมตันล้นทะลักเลยจ๊ะเอ๋เอาไม่มีอะไร เอามีสเปรย์ first aid จัดมา1กระป๋องนะ มี2กระป๋องละ แล้วก็มี สมุนไพรต้นเขียวอีก1ต้นนะ อาจจะต้องไปเคลียร์กระเป๋าใน กล่องเก็บของนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเต็ม ต้องคอยบริหารช่องดีๆด้วย โอเค แถวนี้ไม่มีอะไรซ่อนเร้นให้เก็บใช่ไหม มาไปกันต่อ โอ้โห
Jesus.
อื้อเลย ขออย่างเดียวอย่าลุกขึ้นมาแม้แต่ตัวเดียวอะได้โปรดเถอะอุ้ยตกใจ
Open up!
เปิดให้หน่อย
Open this goddamn door!
เปิดประตูนี่ให้หน่อย มาใจเย็นใจเย็นกำลังไปละใจเย็นนะค่อยๆกำลังเยื้องย่าง ไป
I'll get you out!
มาเดี๋ยวเปิดให้ หนักเหลือเกินประตูนี่ ช่วยทีขอร้องละ ดึงมือกูหน่อย
I got you.
มาได้ตัวละมา
Give me your other hand.
เอามืออีกมือนึงมา โอ้โห โอ้เลือดสาดมันไม่ใช่ซอมบี้อะไรเงี้ยโอ้โห เอาเราไม่ดึงสักทีละ โอ้โหไส้อั่วกระจาย โอ้โห ไม่เป็นไรนะเจ็บนิดหน่อย <laughs> เดี๋ยวเอาสมุนไพรให้กิน โอ้ไม่น่ารอดแล้วล่ะ คือเริ่มไม่แน่ใจแล้วฝั่งนู้นมันใช่ซอมบี้จริงด้วย อะไรอ่ะ หรือว่าจะเป็นกระเป๋าตังค์นะเดี๋ยวขอดูหน่อยว่ามีเงินเท่าไหร่เอาไม่ใช่เป็นสมุดโน้ต เหมือนจะเป็นแผนที่บอกทางออกนะแต่ว่าเหมือนจะมี puzzle ด้วย เดี๋ยวค่อยดูอันนี้ไงรหัส น่ะเดี๋ยวเราต้องไปกดตามไอ้นี่ใช่ไหมไอ้เขาเรียกว่ารูปปั้นนะ มาเราต้องกลับไปที่ main hall แล้วล่ะอุ้ยเดี๋ยวใครเคาะประตูวะเมื่อกี้ กรุณาอย่าเปิดประตู บอกว่าอย่าเปิดประตู หลบให้พระเอกหน่อย นี่โบรเลย เฮ้ยใครอยู่ตรงนู้นวะ เดี๋ยวออกมาก่อนสวัสดีเข้าไม่ได้อุ้ยขอโทษขอโทษ <laughs> กำลังจะบอกว่าเข้าไม่ได้กูไปละมันทุบกระจกเข้ามาแล้ว หนีก่อนเดี๋ยวมีเยอะอุ้ยหูดักหน้าดักหลังเวนเอ้ยเข้าห้องนี้ก่อนเลยเดี๋ยว
They're everywhere!
ยืนดักเลย นะ ยืนดักดีกว่าได้เปรียบกว่าเดี๋ยวรอมันเปิดเข้ามา แล้วก็จะยิงเลย มาเข้ามาเลย แบบนั้นแหละก่อนเลยหนึ่งนัด สองนัด หนึ่ง นัด
God damn it.
เอามีตัวหนึ่งนัด
Damn it.
สองนัดเอาไม่ตายเอาเฮ้ยหลบ เก่งเกินไปแล้ว เดี๋ยวถอยก่อน ขอระยะยิงเพิ่มอุ้ยหลบเก่งจังวะเดี๋ยวถอยเพิ่มขอระยะเพิ่มอีก
Shit.
โอ้กระสุนจะหมดแล้ว อย่าลุกขึ้นมานะเฮ้ยอะไรวะ มันบั๊กหรือมันจะลุกวะ จะลุกหรือเปล่าไม่รู้กูไปละ คือต้องรีบไปละ ในห้องนี้โอ้โหมีคนมีเจ้าของอยู่ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ใส่ฟิว อ่ะแล้วถ้าไม่ใส่ฟิวเอาเปิดได้ใช่ไหมอ๋อกูมุดละ โอ้โหหนักเหลือเกิน โอ้โหหลอดแล้วกูไม่อยู่แล้วโอ้ยใครจับขากูเฮ้ยอย่ามาจับอย่ามาทัชอย่ามาแตะอย่ามาต้องกูปล่อยเฮ้ยใครวะไม่รู้แหละมาช่วยกูแน่นอนเนี่ยโอ้โหชิวเหลือเกิน โอ้โหแหลกเหลว โอ้ยขอบคุณมากพี่โอ้หน้าซีดๆนะ เราเนี่ย
You're safe.
ปลอดภัยแล้ว
For now.
สำหรับตอนนี้นะ
Thanks.
ขอบคุณนะ
Marvin Branagh.
มาวินบรักน่าน่ะเอากูผิดเสียง นี่หว่า
Leon Kennedy.
Leon Kennedy
There was another officer I couldn't.
มันยังมีเจ้า หน้าที่อีกคนหนึ่งแต่ว่าผมช่วยไว้ไม่ได้ โอ้เซ็งทั้งเซ็งทั้งเหนื่อยเมื่อกี้เกือบโดนตุ๋ยละ
Here.
มานี่มามือเลอะนิดนึงนะ ไม่เป็นไรไม่รังเกียจ
I'm sure you did what you could, Leon.
ฉันเชื่อว่านายทำทุกสิ่งทุกอย่างที่นายทำได้แล้วล่ะลีออน
Does anyone know what started this?
นี่มีใครรู้ไหมว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เนี่ย
Not a clue.
ไม่รู้เลย
But honestly, all you need to know is that this place will eat you alive if you aren't careful.
แต่เอาเถอะ สิ่งที่นายต้องรู้ ก็คือที่นี่มันจะกลืนนาย ทั้งเป็นถ้าเกิดว่านายไม่ระวังแล้วก็ นะ
Yeah, well, I was supposed to start last week, and I got a call to stay away.
ก็ใช่ จริงๆแล้วผมต้องมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วแต่มีคนโทรไป เตือน
I wish I'd come here sooner.
จริงๆต้องมาเร็วกว่านี้ด้วย
You're here now, Leon.
แต่นายก็มาถึงแล้วนี่ลีออนนั่นแหละที่สำคัญล่ะ
That's all that matters.
Okay, Lieutenant,
โอเคผู้หมวด
I'm ready.
ผมพร้อมแล้วล่ะ
Hopefully you'll be able to find a way out of this station.
หวังว่านาย จะหาทางออกจากสอนอนี่ได้นะ
That officer you met earlier, Elliot,
เจ้าหน้าที่ที่ นายเจอก่อนหน้านี้นะเอเลียสน่ะ
he thought this secret passageway might do the trick.
เขาคิดว่าเส้น ทางลับตรงนี้อาจจะช่วยอะไรได้ก็ได้นะ โอ้เจ็บเหลือเกิน
This is good news.
นี่มันข่าวดีเลยนะเนี่ย
We can get you to hospital.
แบบนี้เราจะพาคุณไปโรงพยาบาล ได้ไม่
No, no, I am not the priority here.
ฉันไม่สำคัญแล้วตอนนี้
Lieutenant, I'm not just gonna leave you here.
ผู้หมวดผมไม่ทิ้งคุณไว้ที่ นี่หรอก
I'm giving you an order, rookie.
นี่เป็นคำสั่งนะไอ้มือใหม่
You save yourself first.
นายต้องเอาตัวรอดก่อน
I'd come with you, but I'd just slow you down.
ถ้าหากว่าฉันไปด้วยฉันจะเป็นตัวถ่วง
Now,
เอาละ
you'll need this.
เอานี่ไปด้วย อะไรอ่ะ
Can't take him.
Stop.
ผมรับไม่ได้หยุดเลย เฮ้ยมันเขี้ยว
And don't make my mistake.
แล้วก็อย่าทำพลาดแบบฉันล่ะ
If you see one of those things,
ถ้านายเจอพวกมันแล้วก็ จะใส่เครื่องแบบหรือไม่ใส่ก็ตาม
uniform or not, you do not hesitate.
อย่าได้ลังเลเด็ดขาด
You take it out
จัดการมันซะ
or you run.
ไม่งั้นก็หนีไปเลยเข้าใจไหมหน้าแบบหมันเขี้ยวตลอดเวลา
Got it?
<laughs> ครับผม เจ็บเหลือเกินโอ้ยเมื่อกี้ยืนไม่เจ็บตอนนี้เจ็บเลยนั่งที โอ้ย